โ
อ่ะซ้อนไหล่ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่
อ่า มาฝั่งนี้หน่อย โอเค
อ๋อ
เคนะคะ
มาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวพี่โต๊ะมา
อ่า
เดี๋ยว
เอาเลยครับ
ได้ค่ะ ที่ผู้กำกับก่อนเลยค่ะความ
ครับ
ข้างล่างยังมี
เป็นมา ค่ะได้เลยค่ะการกำกับนี้ค่ะสนุกสนานแค่ไหนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็เรื่องนี้ มันเป็นหนังที่ ให้ความบันเทิง เป็นหลักเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบ มันมีความ โอเวอร์และ surreal อยู่อะฮะมันก็เลย เขาเรียกว่า มันทำให้คนดูอะมีความบันเทิง
อ่าใช่ใช่
ได้รับความบันเทิงแบบครบรสถ้าเป็นอาหารก็เหมือนอาหารที่มีครบทุกรสชาตินะครับครับ
ฝั่งไทยนักแสดงการันตีความตลกเลยค่ะใช่ไหมคะ
อ่า
ครับผม
แน่นอนฮะ
<laughs>
แน่นอนฮะแน่นอน
แน่นอนนะ
ตาม cast ที่ทุกคนเห็นเลยครับคืออาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับผมนิดนึงในสาย
ฮะ
comedy แต่ว่าถ้ามอง cast อื่นเนี่ยรับรองว่าได้เสียงหัวเราะแน่นอนครับผม
ที่ต้องกำกับฝั่งจีนด้วยค่ะเป็นการร่วมกันทำงานเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
การทำงานกับคนจีนจริงๆเป็นมืออาชีพทั้งคู่นะทั้งฝั่งไทยและฝั่งทางจีนเนี่ยทำกันบ้านกันมาค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะมีความยากของเรื่องภาษาที่เวลาเล่นเขาจะเล่นกันคนละภาษาฮะมันก็คนต้อง concentrate กับภาษานิดนึงว่าคนนึงพูดว่าอะไรแล้วมันจะได้ react ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย
แต่สิ่งนี้เราแก้ปัญหาในเชิง post production ไปแล้ว
ใช่ก็คือว่าคนดูจะได้ดูเป็นแบบหนังพากย์เลยก็คือพูดไทยกันเลยจะได้ไม่ต้องมางงว่ามันฟังกันรู้เรื่องได้ยังไงครับ
ครับอันนั้นจะเป็นความ surreal ที่มันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พี่ปองค่ะเขียนบทความน่าสนใจของเรื่องนี้ค่ะน่าสนใจยังไงคะพี่
ก็คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนผู้ชายสองคนนะคะก็ระหว่างไทยกับจีนมันก็จะมีความเป็นหยินหยางเยอะในเรื่องนะคะมีความแบบ วัฒนธรรมไทยจีนไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเรื่องอาหารหรือว่าการดูแล ลูกๆของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝั่งไทยฝั่งจีนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอะไรค่ะอยู่ในเรื่องที่ทุกคนน่ะรักลูกทั้งหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาหารที่เป็นจุดเด่นของไทยแล้วก็อาหารที่เป็นจุดเด่นของจีนค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างพี่ตอนเช่นมีทุเรียนอยู่ด้านหน้านี่คืออะไร
ใช่อย่างทุเรียนเนี่ยก็คือมันก็เป็นแบบเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเนอะแต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดอ่ะ3เมนูด้วยกันซึ่งถ้าต้องไปดูในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบเมนูที่แบบฝั่งจีนเนี่ย request เลยทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมแข่งอาหารประเภทนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันถ้าเกิดเราดูแล้วเราจะอ๋อเลยว่าอ๋อก็คนจีนเนี่ยชอบกินวัตถุดิบของไทยอันนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปดูในเรื่องค่ะ
ในเรื่องน้องนนท์ต้องมาผูกกับอาหารอย่างนี้ด้วยไหม
อะไรนะฮะ
ต้องมาโยงกับอาหารที่คนจีนชอบด้วยไหม
คือจริงๆส่วน part ของผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกร้านเจ้าของอาหารจีนก็จริงแต่ว่าผมจะไม่ได้รับผิดชอบในฐานะเชฟครับถ้าเป็นเชฟเนี่ยจะเป็นตัวของปีเตอร์มากกว่าเป็นนักแสดงจีนครับผม ใช่ก็เลยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องซะทีเดียวประมาณนี้ครับ
พี่โจบ้างค่ะเรื่องนี้รับบท
ความฮา
ความฮาขนาดไหนคะ
การันตี
ครับ
การันตีความฮา
ขนาดไหนคะ
ฮาขนาดไหน ผมไม่สามารถชมตัวเองได้หรอกครับ อะไรเนี่ย
ลูกไหมสองลูก
พี่โจ๊กในโปสเตอร์มีทุเรียนด้วย
ในถือทุเรียนเพราะว่าเราเป็นฝั่งไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็ในเรื่องนี้จะมีเกี่ยวกับทุเรียนด้วย ใช่ แล้วก็ผมเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยชอบทำอาหารมาก แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำครับ
พูดทำไม
วิ่งเอาวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ในเรื่องนี้เราจะเป็นมวยด้วย
ซ้อมมวยด้วย มีแบบต้องใช้แบบฝึกวิชาชกมวยกันด้วยครับ อันนี้โอ้โหตลกรอดูเลย ครับฉากมวยอะครับ
เรื่องมวยน้องนนท์ยังไงบ้าง
มวยเรื่องมวย
ครับ ก็อีกแล้วครับผม ตอนแรกเหมือนจะได้เรียนมวย ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่สรุปไม่ใช่ ก็คือเป็นคุณปีเตอร์เหมือน spoil แกครับ
โอ้ยรู้หมดแล้ว
ฝึกความแบบแล้วก็ฝึกประสาทสัมผัสความแบบหลบไวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับผมมีฝึกครับมีฝึก ไปแล้ว ประเด็นหนึ่งครับผม
เป็นไงบ้างคะเป็นร่วมกับเรื่องนี้เป็นพ่อของคุณยังไงบ้าง
ครับ ก็เป็นพ่อของนนท์นะ
ครับ
ก็ถือว่า สนุกดีฮะสนุกดี แต่ก็ไม่ได้มีบทแบบตลกอะไรมากมายอย่างที่เคยเห็นกันนะมันก็จะเป็นบทแบบพ่อลูก จะเป็นบทแบบซึ้งๆกันมากกว่าครับ มันเป็นบทสอนลูกมากกว่า
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ใช่ของความสัมพันธ์ของพ่อลูกของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีเยอะฮะข้างในภาพยนตร์อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือรวมไว้หลายรสชาติมากนะ ก็คือโดยเฉพาะเรื่องอาหาร ลองย้อนไปดูนะครับก่อนหน้าที่จะถ่ายเรื่องนี้ทุกคน ผอมหมดเลย แต่พอหลังจากเรื่องนี้จบก็อย่างที่เห็นเนี่ย
สอนมวยเราสอนมวยสอนมวยคนจีนด้วยเหรอคะในเรื่อง
จะเดินไหวอีกไหม
คนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องคนนี้เลยครับ
ก็ เป็นอาจารย์สอนมวย คือวิธีการสอนเนี่ย สอนวิธีการที่ต้องไปหาไอ้นู่นหาไอ้นี่ก่อนจะได้นั่นมามันต้องเจ็บไหมต้องอะไรไหมกว่าจะคือทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะครับทุกอย่างไม่ได้มาง่าย คือต้องใช้ ทั้งทักษะใช้ทั้งกำลังมันสมองอะไรเงี้ยทั้งหมดเอามารวมกันเพื่อให้มันกลั่นกรองออกมา เพื่อเป็นวัตถุดิบ ที่เราต้องการ
อันนี้แสดงให้ดูอยู่นะครับเนี่ย
ฮะ เล่นครับก็ประมาณเนี้ยอยากให้ชมกันเยอะๆฝาก อะไรนะ
Start It Up
Start It Up
พอดีหนัง5 ปีแล้ว
<laughs>
5 ปีฮะก็เลยมี
ไว้ไหมฮะ
ตอนไปนครมาก็สตาร์ทได้อะไรวะ
Start It Up
Start It Up ครับผมแล้วอะไรต่อนะ
วัยสตาร์ท
วัยสตาร์ท
Non Stop
Non Stop ให้เขาพูดซะก็หมดเรื่องไปแล้ว แต่ก็เนี่ยครับคือ มันชื่นใจอ่ะ
ครับผม
ชื่นใจมากดูคนดูได้เห็น trailer ออกมาเนี่ย ชอบ
ครับครับชอบเนาะ
ชอบ
ชอบมาก
คะทำไมนาน5 ปีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้ฉาย
อ๋อคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ โควิดเราโดนโควิดด้วยเพราะมันเป็นเรื่องที่อันนี้ต้องเป็นหลังต่อพูดเลย
เป็นการ co-production นะคะก็เลยเนื่องจากว่าเราอ่ะ เป็นร่วมทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี การที่ต้องส่งเซนเซอร์ชิปในจีนเนี่ยค่อนข้างเป็น process ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่าเอาเข้าไปฉายเฉยๆเราคือร่วมทุนด้วยกันเลย ทีเนี้ยพอเราตัดเสร็จปุ๊บปลายปี 2019 โควิดพอดีประมาณ 2 ปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีprocess ของหนัง ที่ถูกรอการเซ็นเซอร์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะต้องแบบเตรียมเอกสารเพื่อที่จะส่งเซ็นเซอร์ชิปให้ผ่านในจีนถึงจะฉายได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ได้ผ่านเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ timing ที่ดีนะคะ จากฝั่งจีนค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องกังวลใช่ไหมพี่ต่อมันก็ดูไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องที่ทางจีน
ไม่ได้กังวลจริงๆ ตอนนี้ทาง
ปกติเนาะ
ตอนนี้เราจริงๆแล้วเราได้ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เราแค่รอ timing เฉยๆค่ะ มาน้อยแต่มานะ
ผมชอบออกน้อยๆครับแต่จัดเต็มเสมอครับ มาน้อยแต่จัดเต็มเสมอฝากด้วยนะครับ
ห้ามพลาดใช่ไหมคะฉากจะออกนี่ห้ามพลาด
ฮาแน่นอนฮะฮาแน่นอนฮะรับรอง
พลาดได้ไหมพลาดได้ไหมฉากนั้น
อย่าเผลอแล้วครับ ออกมาแป๊บนึง ฝาก โมด
ครับผมฮะ อ๋อขึ้นเลยอ๋อครับ ครับ เหมือนเดิมก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการ รับงานแสดงครับผมก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงซูเปอร์สตาร์ชาวจีนครับผมก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลมากครับผมฝากไปด้วยครับ Start It Up วัยสตาร์ท Non-Stop ครับ
เชิญชวนหน่อยค่ะจะเข้านะคะพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ อ๋อโอเค ก็อยากเชิญชวนให้มาดูหนังไทยเรื่องนี้กันนะครับ ผมเชื่อว่า อย่างหนึ่งเลยที่ได้รับแน่ๆคือความบันเทิงนะครับ ส่วนนอกเหนือจากความบันเทิงก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ในเรื่องของการให้ลุกขึ้นสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้ ครับผมก็อยากให้อย่าพลาดกันซึ่งมันผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆฮะการเป็นหนังที่มีคนไทยและคนจีนแสดงร่วมกันแบบนี้ครับ ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนชิดๆกันหน่อยนะครับ
อ่ะ
ครับเชิญครับ
ก็ซอสไหม
ซอส